สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Zero TV กับผมปอน Dark Lord Zero นะครับ วันนี้ตามชื่อเรื่องนะครับ เราจะมาสอนการซ่อนไฟล์และแสดงสิ่งที่ซ่อนไว้นะครับขั้นแรกมาดูกันก่อนนะครับว่า เป็นไง สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาปุ๊บ ตั้งชื่อไปอะไรก็ได้ ปึ๊บเดี๋ยวก่อนนี้ผม test นะครับ อันนี้ทดลองคือว่าหมายถึงว่าผมยกตัวอย่างว่าจะซ่อนอันนี้นะครับ อันแรกก็หาอะไรใส่ยัดๆเข้าไปก่อน สร้างมันมั่วๆเลยกัน นะครับ ก็สร้างโฟลเดอร์ไว้ เราจะมาซ่อนกันคลิกขวาที่สิ่งโฟลเดอร์ที่ต้องการซ่อน Property แล้วก็ Hidden Hidden หรือเปล่าไม่รู้อ่านไม่ออกกดโอเคปุ๊บ ก็จะได้หน้าต่างขึ้นมา อันแรกคือซ่อนเฉพาะโฟลเดอร์คือโฟลเดอร์นี้ก็จะมองไม่เห็น ส่วนที่2คือซ่อนทุกอย่างในโฟลเดอร์ครับเอามาดูอันแรกกันก่อนเลย กดโอเคก็จะเป็นสีขาวแล้วก็หายไปนะครับ ก็คือถูกซ่อนไปแล้ว ส่วนวิธีการดูนั้น ก็ กดที่รีวิว กด Hidden Item ก็จะแสดงสิ่งที่ถูกซ่อนครับ อันนี้ไม่มีอะไรโปรแกรมโกงยูริเฉย ก็จะแสดงสิ่งที่ถูกซ่อนไว้เห็นไหมครับ ข้างในจะไม่เป็นสีขาวครับ ถ้าเกิดเป็นสีขาวแบบนี้หมายถึงว่าสิ่งนั้นถูกซ่อนไว้ ข้างในยังไม่ถูกซ่อนครับ ถ้าเกิดพิมพ์ไป ว่า d จุด slash ตามด้วยชื่อมันก็จะแสดงนะครับ อย่างเช่นตัวอย่าง d จุด slash โอเค เราว่าลืม โอเค copy ชื่อก่อนลืมปึ๊บ กดซ่อน ปึ๊บ d จุด slash ก็จะแสดงครับ ถ้าเกิดเรารู้แล้วก็กดเข้าตรงนี้ได้ครับ พิมพ์ชื่อได้ไป d จุด slash อะไรก็ว่าไป นะครับ ส่วนการซ่อนอีกแบบหนึ่งที่ผมบอกไปว่าซ่อนทั้งหมดนะครับ ซ่อนทั้งหมดก็จะเป็นแบบนี้ ก็ทุกอย่างก็จะ หายไปข้างในครับ ก็ถูกซ่อนไว้ แต่ถ้าถึงแม้เราจะพิมพ์ไปนะครับ อย่างเช่น d จุด slash dark เอ้ย slash x นะครับ ก็จะเข้าสู่โฟลเดอร์ x แต่มันก็จะไม่แสดงครับ แต่พอเรากดแสดงปุ๊บ มันก็จะแสดงสิ่งที่ถูกซ่อนข้างในไว้นะครับ ก็ เสร็จแล้วนะครับ ยังไม่เสร็จดีกว่า มาต่อกันที่โปรแกรมสำหรับแสดงไฟล์แบบไม่ต้อง ใช้ของ Windows นะครับ WinRAR นะครับ WinRAR ก็จะแสดงเหมือนกัน WinRAR นี่จะมองเห็นทุกอย่างนะครับ สามารถมองเห็นสิ่งที่ถูกซ่อนไว้ได้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นของที่ระบบปฏิบัติการนั้นซ่อนไว้นะครับ อย่างเช่นไดรฟ์ C นะครับ ถ้าเกิดเราเปิดปกติก็จะมีแค่นี้ พอเปิดด้วย WinRAR WinRAR ก็จะเจอขนาดนี้นะครับ ก็อย่าไปยุ่งกับมันนะครับ ซ่อนอะไรก็ซ่อนของเราไปนะครับก็จะแสดงไว้ว่าซ่อนอะไรไปนะครับ มองเห็นหมดเลย ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ วันนี้ไม่มีอะไรมาก ครั้งนี้ชิวๆสบายๆ ตามภาษา เราอนิเมะโอตาคุต่างๆนะครับ วิธีเทปนี้นะครับ สอนไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกหลานของท่านได้เห็นข้อมูลส่วนตัวของทุกท่านนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่เทปหน้าครับ สวัสดีครับ